ว่ากันอ่างกินอ่ะ
มากิน
เดี๋ยว
กินโหนกสับไก่
มันบอกไอโฟนมือนั่นถ้าบอกเอาคนอย่างยืนมา เราเขียนยูดกระบาง
อืมไปบ่แม่นนะ เซ็นเอกสารอยู่บ้านแล้วแฟกมา
เอ็ดญี่ปุ่นอ่ะ
เอาเอกสาร
เอ็ดเบิร์นด้วยล่ะ
เอกสารเพิ่นมีให้แล้ว
เดี๋ยวมันมีเบอร์ต่างหากเขียนมาแบบยักหูคนมา
อืมเป็น
มากินข้าวแม่ไปใส่ละ
ระเบียบ อันนี้แบบ
มานั่ง
แต่ว่าเฮาบ้านเฮาขึ้นมาเฮาก็เอ็ดแม่ไป
เออ
ก็ได้เป็น แม่ไปที่นี่ก็
หลังยุดให้ไง น่าเองน่ะ เอ๊ะอ้าวบอก
ยำเที่ยง
แกงอะไรกัน ซุป ซุปบ่ะ
จะมันเคียงเด้อ
นี่มันแข้งนี่ว่ะตัวมันแข้งอันนี้เนาะต้นนั้น
อันนี้เป็นทางอันนี้ตั้งแต่
มันแข้ง
อันนี้นำมาบอกซ้ำเมื่อเวียงซ้ำมันนี่นะซื้อซ้ำเลยนี่ มันบอกซ้ำเมื่อเวียงซ้ำมันนี่มือลงมาเองมือเฮ้ย อุเบนเดียว
นอก
อ่ะก็มา
พออิ่มละ แม่เด็กแม่กิน ลูกกินข้าวลูก
เอามาซุป
โน่มาน่ะโน่
จับน้ำอ่ะ
ให้แม่หน่อย
เอาเด้อ
แล้วอันนั้นในโทรศัพท์
เอามานะ
โอ้นอกลงมือที่เรา
อืม หมกนี่
ขิง เอาหน่อยนึงก็ได้
โหล
อาทอง อาทองกินข้าว
มา
มานะ
เอาทุกไทยอ่ะที่เขาด้วย เออ เลย
ทุกมันเลยเอา
เลยเลย
เดี๋ยวนะ
ทำไปเบิ้งไปในก็เปิ้มวัด
มาที่ปัดอยู่หอดมันนั่นคือเนี่ย
บวกกันมาวันหนึงมันมีมันปเรียนน้ำมากก็เลยเอื้อนพัก
หาน้ำแห้งลูก
เอาแต่อยู่ว่าสองโมงกันมา
ไอซ่อนพอดีแซ่บปีนไก่
ได้
หยาบ
เมื่อสบายเสื่อนเฮ็ดไหมเนาะมีเฮ็ดนะ
เฮ็ดหยัง
นั่นเด้เฮ็ดหูหนูเลย เฮ็ดขาว เฮ็ดหูหนูสิกินเฮ็ดขาว เออเออเนาะ
บ่กินไก่
มาไปกิน
คือกันไปตายบ่กิน
มันจะจะคุ้มนะบ้าน
เจ็บปูมาเลยพอกินอย่างกับเจ็บปูมา จะบ่กิน
เขาเจ็บกระเพาะ
หนามักมือเดือน
เบยมันนี่บอกเมื่อเมื่อ
เก็บเก็บช่างเมื่อเลย
โครงการของไอ้ทาง สวยสั่ง
อ้าว
โอ้มาเปิดสบายเหรอโครงการ
คือบ่เฮ็ดทางเข้าบ้านเนาะ
ขึ้นหมด
แล้วแล้ว งบหลาโจ้เฮ็ดมือได้ เบยสโลสเอิญไปล้มนั่นเลยเลยเบย
ยิ่งสบายครับ
เห็นจะล้มมันแจ้งมันนั่นมันจะเลยเอิญมาล้ม ตัดเงินเดือนลง มันรวมยังไง
เนี่ยมันจะเบียร์เข้าเนี่ย
อืม อืมเจอไปเบียดมันเกิดอุบัติเหตุเจอ เอาเบาไว้อ่ะ
บ่ตัดมันเอาไว้ให้ลูกก่อน
ตัดปากเอาไว้
เดี๋ยว
หน้านี้บ่กินข้าวกินน้ำเนี่ย เออ
ยังมันอยากกินมันก็กินเองมาเด้
เรื่องเรื่องมาข้าจะเอ็นฮะ จำจูนหน่อย แล้วเขาพัดเขาหน่อย
เดี๋ยวไปโรงเรียนห่วงเล่นห่วงเล่นโทรศัพท์นี่มั้ง
ไปโรงเรียนบอกเจ็บขา
อ๋อมันต้องไม่ยอมแพ้มันเนาะ
ป้าตัวเตะเจ็บมันเจ็บขาแต่มือมาก วันที่หนึ่ง ตอนไปโรงเรียนไปเรียนอินนานอินนี้ก็ไปโรงเรียนไหมเมียมา เมียมานำเลย
เขาบ้าง
ว่า กว้าง
อะไร
บริการที่เขาไว้ลูก
เดี๋ยวสงกรานต์ เดือนสี่
มาเด้อ
มาเขา
เขา
เออ
อาชื่อว่าที่กันยกไปซุกสลากันเนี่ยเดี๋ยวว่า โดยลดความไวอ่ะ
ก็แบบอยู่พี่
มันมา
เรียนไปตอนเลิกอ่ะ มันไปตอนหนึ่ง
เออ
เราเว้นเนี่ย
อะไรไปกันเลยกูอยู่นี่ต้อง ลุงมึงขึ้นมาเขาเลย
ที่ไหน
มันมาเลย มันเนาะ
ของขวัญมานั่งบอก
ทำมัน
อุ้ย
โอ้ยมันกินเองมัน
กินข้าวข้ามเติบอะไรกัน กินครับ นั่นหนาวหนาว แกเสือ ทำนุ่งเสือมันก็ยอมนุ่งมัน
เว้น
เราลงเงินทุกประเทศเหรอ
มือซื้อเค้กเลย
ขอบตาเป็นยังไง เป็นแดง เป็นเรื่อง
แพ้รถ
ทำยามาแล้ว
ต่อไปบุไปแพ้ไปเผาอ่ะไปทำอ่ะ
ไปก็เลย ไปอันเลย
หลายปีอยู่ไป แต่ เกิดโอ้หมอ เอา เรื่องเก่าเลย
โอ้เหิงแล้ว ดูกัน แล้วเราเหิงกัน
มีบัตร
เออบางกันมาก็ยังนั่นเนาะ ยังเมื่อ เพราะว่า
ไปหา
เหิงก็เหิงแล้วเนาะ
หน้าไป
ป้าย
ด้วยไป
นี่บ่ไป
มีปวดใจจะไปใส่มันนี่
เออเออเสือเสือสุดท้าย
เอามือ
ไปแม่นเนาะ
มาเมื่อกินข้าวปลาไปทำอะไรนั่นดู สู้จิเมื่อนั่นก็กินปลาก็
ตู้ก็เมื่อเองมานะ เดี๋ยวตู้จะตามเมื่อ
กินข้าวปลาก็สิล้วนขึ้นไปอีกเดี๋ยวก็เมื่อมือ
ผมว่าจะเอาแหวไปสอน เนี่ย
แท้ก็บ่ได้หรอกบ้านเท่านั้นน่ะ วนเมื่อกับปุ้งเม็ดมานี่
ล่างเมื่อ
เออ
กินก็เต็มเนาะเนาะ
ครับไป หลาเป็นไอ้เหรอรู้เหรอ เฮ้ย เออ ก็ไม่ต้องหา โอ้ย
แม่ แม่ อีแม่ไม่ยังป้านเขามันไหม